เดี๋ยววันนี้นะคะ แพรจะมาแต่งหน้าลุคนี้ภายในเวลาแค่ 5 นาทีเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวไปดูกันว่าจะแต่งทันไหม เดี๋ยวใช้ฟองน้ำนะคะ มันก็จะเร็วขึ้น หรือช้าลงวะ <laughs> รองพื้นเนี่ยน่าจะเป็นแบบว่า เสียเวลากับมันเยอะสุดละ แพรว่าใช้ฟองน้ำเนี่ยเร็วสุดไม่ก็คือใช้ cushion นะคะ จะเร็วมากวันไหนใครที่แบบ รีบๆคือใช้สองอย่างนี้เลย โอเค 1 นาที ต่อไปเขียนคิ้ว ต่อไป อายแชโดว์ ตอนนี้ 2 นาทีแล้ว คือชีวิตเราทำไมต้องรีบขนาดนี้ ยังจะมาเกลี่ยอายแชโดว์สีน้ำตาล ตอนนี้ 2 นาที 24 ทำอะไรต่อเนี่ย Oh my gosh ปัดมาสคาร่า 3 นาทีแล้ว ปัดคิ้ว กรีดอายไลเนอร์ Oh my gosh ปัดแก้ม ตอนนี้3 นาที 34 วิ ทาปาก ปากแดงว้าย วิเหลือเวลา ปัดขนตาล่าง เป็นความคิดที่ผิดมากจ้า ไม่ปัดมาเลย เสร็จแล้วนะคะ หยุด 4 นาที 41 วินาทีกับการแต่งหน้าลุคนี้นะคะ ก็แต่งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเนี่ย 5 นาทีจริงๆนะ จับเวลาดูคือรีบมากๆเลย ปกติแพรเป็นคนที่แต่งหน้าเร็วอยู่แล้วนะคะ เพื่อนๆก็จะบอกกันว่าแพรเนี่ยแต่งเร็ว แต่ว่า 5 นาทีนี้ก็คือเป็นเวลาที่โลกอยู่เหมือนกันนะ การแต่งหน้าก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ไม่รวมการใส่คอนแทคอะไรนะ ถ้าใครที่แบบว่าต้องรีบไปเรียนไปทำงาน อยากแบบแต่งหน้าเร็วๆนะคะ คือแบบแค่ประมาณนี้ก็ออกจากบ้านได้เลยนะ เดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวเรามาลองเป็นลุคอื่นกันดูบ้างนะคะ ว่าจะแต่งได้ไหมโลกมากสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แพรด้วยค่ะ บ๊ายบาย